เริ่มนะฮะ
Tackle P C is offline in local network.
โอ้ยฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งสำหรับ Vlog อีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะมาพาทัวร์ Studio นะฮะว่า Studio แห่งนี้เนี่ยฮะมีการทำคลิปอย่างไรนะฮะมีการทำงานยังไงคืออันเนี้ยผมกินนอนที่ Studio แห่งนี้ อันนี้หลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่ามีห้องนอนนะฮะสมมุตินะฮะพอเราตื่นนอนเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมฮะอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยกินข้าวเสร็จเรียบร้อย เราจะมาเริ่มทำคลิปกันยังไงอ่านั่นแหละฮะคลิปนี้มีคำตอบแล้วบอกเลยฮะว่าน่าจะเป็น Studio ที่ซับซ้อนที่สุดเลยก็ว่าได้มั้งนะซับซ้อนในกรณีที่ว่าแบบเราทำคนเดียวเข้าใจป่ะฮะคือจริงๆมันก็มีทีมงานตัดต่อนั่นแหละแต่ว่าในพื้นที่ Studio แห่งนี้เนี่ยฮะคือมีผมอยู่คนเดียว ดังนั้นเนี่ยจะต้องใช้ Computer ที่เยอะมากๆ แล้วก็ระบบ Computer ที่เออค่อนข้างซับซ้อนนะฮะอ้าวสวัสดีอันนั้นอันนั้นเออ Care Bear นะฮะตุ๊กตา อันนี้น้องชื่อไนนะฮะ ไร้สาระไหมเนี่ยอ่ะเรื่องไร้สาระนะฮะอันนี้คือชื่อน้องไนนะฮะอันนี้เป็นตุ๊กตาตัวแรกน้องไนส่วนอันนี้เออเป็นลูกของไนนะฮะชื่อไนนะฮะแล้วตัวที่เล็กกว่าตัวนี้ฮะก็จะเป็นพวงกุญแจนะฮะชื่อ สาระมีอยู่จริงอ่าใช่เห็นเปียโนแบบนี้ใช่ไหมฮะเปียโนตั้งอยู่ตรงนี้ผมอยากจะบอกว่าเล่นไม่เป็นสักเพลง <laughs> คือเปียโนเนี่ยซื้อมาก็ซื้อมานะฮะแต่ถามว่าเล่นเป็นสักเพลงไหมตอบได้อย่างเต็มปากเต็มคำเลยว่าไม่เป็นจริงๆนะแล้วเปียโนเนี่ยฮะมันอยู่กับผมมาประมาณสามเดือนแล้วก็ยังเล่นไม่เป็น <laughs> ชีวิตช่างน่าเศร้าเหลือเกินอ่ะเดี๋ยวเรามาพาทัวร์ Studio แล้วกันฮะ เริ่มต้นในการทำคลิปหลายๆคนก็ต้องเดาได้อยู่แล้วล่ะเราจะต้องเปิด Computer ถูกต้องไหมฮะซึ่งการเปิด Computer ของผมเนี่ยฮะสามารถเปิดได้เอ่อสามวิธีนะฮะซึ่งวิธีแรกเนี่ยเราก็จะใช้เสียงนะฮะแบบ Google อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแบบเราต้องพูดว่าแบบ อะไรอย่างเงี้ย Google หรือแบบ เฮ้ย <laughs> Google อะไรประมาณเนี้ยนะฮะคือไม่อยากจะพูดไงเดี๋ยวมันแบบเออมันติดเข้าไปในคลิปนะฮะแล้วก็พูดว่าแบบเอ้ยเปิดคอม Studio ทั้งหมดอะไรเงี้ยมันก็จะเปิดปรึ้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือวิธีแรกนะฮะส่วนอีกวิธีหนึ่งเนี่ยฮะ ที่โต๊ะคอมตรงนี้ อ่ะเนี่ยฮะที่โต๊ะตรงนี้จะมีปุ่มวิเศษตรงนี้อยู่นะฮะซึ่งปุ่มวิเศษอันนี้เนี่ยฮะเผื่อวันไหนวันหนึ่งที่ว่าแบบเสียงแหบหรือแบบอารมณ์บูดนะฮะขี้เกียจพูดกับ Google เราก็สามารถใช้ปุ่มวิเศษอันนี้เนี่ยฮะในการเปิด Computer ได้ และปุ่มอันนี้เนี่ยมันไม่ใช่เปิดคอมอย่างเดียวนะมันทำได้หลายอย่างมากๆอ่ะอย่างยกตัวอย่างเรากดปุ่มหนึ่งครั้ง อ่าข้างหลังตรงนี้ไฟจะติดโอเคป่ะฮะกดปุ่ม อ่าไฟดับอะไรอย่างนี้ถ้าเกิด double click ตึกๆมันก็จะไปเปิดคอมตรงนู้น ถ้าเกิดกดปุ่มค้างกึบอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเปิดคอมด้านหลังตรงเนี้ยฮะทั้งแถบไปเลยอะไรประมาณเนี้ยแอบมีความดูดีใช่ไหมอันนี้คือปุ่มแรกนะฮะซึ่งมันจะมีอีกปุ่มหนึ่งด้วยเช่นกันฮะอีกปุ่มหนึ่งก็จะอยู่บนกล่องตรงนี้นะฮะซึ่งข้างล่างตรงนี้ก็ เอ่อระบบคอมผมอย่าไปสนใจมันนะฮะนั่นแหละฮะมันมีปุ่มเต็มบ้านไปหมดเลยซึ่งอ่ะเดี๋ยวเราจะเปิดคอมกันเลยแล้วกันฮะวิธีเปิดคอมก็คือกดปุ่มค้าง อ่ะพามาดูพามาดูพามาดู นะฮะอ่ะพามาดูพามาดูอ่ะเดี๋ยวไม่เชื่อว่ามันเปิดเองอ่ะดูนะ ไม่มีใครแตะนะไม่มีใครแตะอะไรเลยนะฮะกดปุ่มค้างเออสายไฟลุกนิดนึงอย่าไปดูมันนะกดปุ่มค้างกึ๊บ อ่าเห็นป่ะฮะข้างล่างไฟเห็นป่ะฮะมันก็จะติดอัตโนมัตินะฮะแล้วข้างบนตรงนี้ก็ติดอัตโนมัติด้วยเช่นกันโอ้โหขี้ฝุ่นเขอะเลยนี่ไงเปิดเองด้วยโอ้ สุดเทพ อ่ะคอมด้านนี้ก็จะเป็น Linux นะอันนี้ก็รู้กันอยู่แล้วแหละมั้งว่าผมเออใช้ Linux ในการเล่นเกมนะฮะก็อันนี้ไม่ใช่ Error นะอันนี้คือข้อความบูตของมันนะฮะส่วนด้านนี้ก็จะเป็น Windows สิบเอ็ด นะฮะซึ่งผมก็เกลียด Windows สิบเอ็ด มากแต่ก็ต้องจำใจที่ต้องใช้เออ
Tackle P C is online in local network.
เออ เออเออครับครับครับเออ
Tackle Gaming is online in local network.
ใช่ผมลืมบอกอ่า Studio ของผมเนี่ยฮะสามารถพูดได้นะพูดได้แบบทั้งภาษาอังกฤษอย่างเดียวเมื่อกี้มันคอมพิวเตอร์มันพูดด้วยเสียงของมันเองอะไรเงี้ยเสียงมันก็อาจจะทุเรศนิดนึงนะว่าแบบเอ้ย Tiger Gaming ออนไลน์แล้วอะไรอย่างงี้ก็คือมันแบบคอมถูกเปิดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็คือมันมีคอมสองเครื่องไงมีคอม Tiger Gaming แล้วก็คอม Tiger พี ซี คือมันต้องใช้คอมสองเครื่องในการอัดคลิปไงเข้าใจป่ะเครื่องหนึ่งใช้เล่นอีกเครื่องหนึ่งใช้อัดอะไรอย่างนี้ไงฮะก็คือเครื่องอัดก็จะเป็น Capture Card Elgato ส่วนทางด้านนี้เนี่ยฮะอันนี้จะเป็นทางด้าน Raspberry Pi นะฮะซึ่ง Raspberry Pi ก็จะเป็นคอมตรงนี้ก็คือจะเป็นคอมที่ว่าแบบเออกระแสไฟฟ้า ห้าโวลต์นะก็คือใช้อะแดปเตอร์ชาร์จมือถือเนี่ยฮะอันนี้คือคอมพิวเตอร์โอเคป่ะฮะแล้วก็ต่อออกจอมาลักษณะคล้ายแบบนี้อันนี้ก็สามารถใช้ในการคุม Studio ได้ด้วยเช่นกันนะฮะก็ อธิบายแบบง่ายๆแล้วกันด้านขวาเนี่ยฮะก็คือ ซี พี ยู ของเครื่องนู้นเครื่อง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 อีกเครื่องนึงอะนะฮะ อันนี้ก็ดูว่าแบบเอ้ยตอนเนี้ยใน Studio แห่งนี้เนี่ยฮะมีการโอนถ่ายข้อมูลอะไรบ้างหรือเปล่านะฮะก็คือดูว่าแบบเอ้ย network เป็นยังไงบ้างนะฮะส่วนด้านซ้ายตรงนี้ก็สามารถสั่ง Studio ได้นะฮะอย่างยกตัวอย่างถ้าเกิดสมมติผมอยากจะเอ้ยเปิดไฟนะฮะขี้เกียจไงเข้าใจไหมคืออารมณ์บางครั้งแบบเอ้ยเราขี้เกียจกดปุ่มคือกดปุ่มตรงนี้ก็ได้นะกดปุ่ม ใช่ไหมฮะกดปุ่มปุ๊บ อ่ะไฟก็ติดใช่ไหมฮะกดอีกปุ๊บอ่ะไฟดับเผื่อบางครั้งขี้เกียจกดปุ่มความขี้เกียจมันเยอะเหลือเกินเผื่อถ้าเกิดสมมติถ้า ถ้าเกิดใครขี้เกียจกดปุ่มใช่ไหมฮะก็สั่งผ่านคอมพิวเตอร์ตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันฮะวิธีการเปิดไฟนั้นง่ายมากๆฮะดูวิธีการเปิดคอมใช่ไหมฮะเราก็กดตัว L หนึ่งครั้งฟึบใช่ไหมฮะแล้วก็ enter ได้เลยก็จะเป็นคำสั่งตัวนี้ฮะอืดเห็นป่ะฮะเป็นตัว L ชัดหน่อยกล้อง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 ไม่ชัดอ่ะเป็นแค่ตัว L เฉยๆฮะแล้วก็ enter อ่ะมีเสียงด้วยสุดยอดมากตื้อดึงนะฮะอ่ะสมมติปิดไฟก็ตัว L เหมือนเดิมปิดไฟ โอ้โหอ่ะเปิดไฟ L enter ปิดไฟ เอ๊ะสนุกเหลือเกิน <laughs> เข้าใจหน่อยเหอะอยู่ Studio คนเดียวบางครั้งมันก็เหงา มันก็ต้องแบบหาเสียงฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งอะไรประมาณนี้ไงใช่ไหมฮะขอนำเสนอระบบขยะอีกหนึ่งระบบนะฮะซึ่งเป็นระบบที่ว่าแบบเอ้ยเวลา Studio มันเงียบมากๆเนี่ยเฮ้ยมันต้องหาเพลงดูเป็นคำสั่งที่ว่าแบบเออขี้เกียจที่สุดในสามโลกเลยดูฮะอยากเปิดวิทยุใช่ไหมพิมพ์ตัว R นะฮะหรือ R A D I O ก็ได้แล้วแต่แต่ว่าผมย่อให้คำสั่งเหลือตัว R อยากฟังคลื่นอะไรคลื่น หนึ่งร้อยสามจุดห้า ใช่ไหมหนึ่งศูนย์สามห้า enter เฮ้ย ลิขสิทธิ์เพลง โอเคฮะ เราอยากจะหยุดก็ R S T O P นะฮะ stop อ่าวิทยุก็จะถูกปิด <laughs> ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เพลง เป็นไง เป็นระบบที่แบบอำนวยความสะดวกให้ตัวเองเต็มที่อ่ะอยากจะเปิดวิทยุยังขี้เกียจเปิดอ่ะคิดสภาพดิอารมณ์ตรงเนี้ยฮะพื้นที่นั่งตรงนี้คือพื้นที่บัญชาการทุกสิ่งทุกอย่างคุมได้ทุกอย่าง และผมยังไม่ได้อธิบายถึงคุณสมบัติวิเศษคุม Studio แห่งนี้อีกหนึ่งอันนะฮะซึ่งอันนี้เป็นสวิตช์ที่ว่าคุมได้ทุกอย่างจริงๆ คุมได้ทุกห้องงงละสิอ่ะผมตั้งเอาไว้แบบเนี้ยสมมติผมกดปุ่มหนึ่งครั้งนะฮะกดปุ๊บใช่ไหมฮะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะตรงนู้นพัดลมจะเปิดโอเคป่ะฮะอ่านะฮะอ่ะเรากดอีกครั้งหนึ่งนะฮะกดปุ่มปุ๊บพัดลมมันก็จะปิดนะฮะ นี่พัดลมปิดไหม อ่ะพัดลมปิดนะฮะแต่ว่ามันอาจจะหมุนค้างนิดนึงเห็นป่ะขนาดจะเปิดพัดลมยังขี้เกียจขนาดนี้เลยเนี่ยมีอะไรอีกคือผมขี้เกียจอธิบายหมดนะฮะถ้าเกิดสมมติร้อนนะฮะอยากจะเปิดแอร์ก็ double click กึกกึกนะฮะมันก็จะเปิดแอร์ Studio แห่งนี้ให้คือเราสามารถสั่งเปิดแอร์ผ่านปุ่มก็ได้โอเคป่ะแล้วถ้าเกิดสมมติแบบเอ้ยอัดคลิปอยู่รู้สึกง่วงนอนจังเลยกดปุ่มนี้ฮะ double click ปึ๊บปึ๊บมันจะไปเปิดแอร์ในห้องนอนให้อันนั้นมันเป็นทางออกไปข้างนอกผมขี้เกียจเดินเอาเป็นว่าเราสามารถเปิดแอร์ห้องไหนก็ได้เพียงใช้ปุ่มอีเนี่ย โอ้ โอ้โห
ตอนนี้ระบบได้เรนเดอร์คลิปไลฟ์สิบสอง
อ่ะ
final เสร็จสมบูรณ์แล้ว
เออ เออ โอ้ คือเมื่อกี้ผมกำลัง render ไฟล์อยู่นะฮะแล้วพอ render เสร็จปุ๊บ ผมตั้งเสียงเอาไว้ด้วยว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมุติมัน render เสร็จแล้วเนี่ยให้มันมีเสียงนะฮะแล้วเมื่อกี้ลำโพง Google มันก็พูดด้วยเหมือนกันไม่รู้ได้ยินกันหรือเปล่านะฮะคือเวลาเราแปลงคลิปเสร็จอะไรประมาณเนี้ยฮะมันจะพูดใส่ลำโพง Google เข้าใจไหมฮะแล้วมันไม่ได้พูดแค่ลำโพงเดียวมันจะพูดทั้งบ้านซึ่งอันนี้ฮะอ่ะผมก็มีลำโพง Google ในห้องทำงานถูกต้องป่ะและนี่ฮะก็มีลำโพง Google ในห้องนอนด้วยเช่นกันนะฮะนี่ฮะลำโพง Google อย่าไปดูไม่อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ตุ๊กตาอย่าไปสนตุ๊กตาเขานี่ฮะให้ดูนี่เห็นป่ะมีลำโพง Google ตรงนี้ด้วยเผื่อแบบเอ้ยมันแปลงคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วผมนอนอยู่ก็สามารถแบบรู้ได้ว่าแบบเอ้ยตอนนี้คลิปแปลงเสร็จแล้วนะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยฮะและหลังตู้เย็นตรงนี้ฮะก็มีลำโพง Google ด้วยเช่นกันและบริเวณข้างล่างเสียงมันจะก้องนิดนึงบริเวณข้างล่างตัวนี้ก็มีลำโพง Google อีกเช่นกันเอาเป็นว่ายังไงยังไงก็ต้องได้ยินฮะว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเอ้ยมีการแปลงคลิปเสร็จแล้วนะทีมงานส่งไฟล์เสร็จแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยฮะรู้หมดทุกอย่างเพราะว่าปัญหาก่อนหน้านี้เนี่ยฮะคือทีมงานส่งไฟล์มาแล้วไงแล้วแบบผมไม่รู้ว่าเอ้ยเขาส่งงานมาแล้วอะไรอย่างนี้ไงก็ต้องมานั่งคอยคุยกันทาง Facebook ขี้เกียจนะฮะดังนั้นก็เลยให้มันอัตโนมัติทุกอย่างเราส่งไฟล์ให้ทีมงานอ่ะมันก็พูดทีมงานส่งไฟล์มามันก็พูดแปลงคลิปเสร็จแล้วมันก็พูดลืมส่งไฟล์ให้ทีมงานมันก็พูดคลิปไฟล์ error มันก็พูดคือมันพูดทุกกรณีฮะมีอะไรผิดพลาดยังไง พูดหมดทุกอย่างคือ Studio แห่งนี้พูดมาก ซึ่งไอ้เจ้าโปรแกรมอันนี้เนี่ยฮะมันก็เชื่อมกับบอท Discord ด้วยเช่นกัน คือถ้าเกิดสมมุติผมไม่อยู่ที่ Studio ผมก็อ่านผ่าน Discord ได้อยู่ดี แล้วมันก็อะไรนะ เครื่องหมาย at mention อ่ะนั่นแหละก็คือมันก็จะทักหาเราด้วยเหมือนกันนะฮะ คือมันเป็นโปรแกรมที่ดูงี่เง่า แต่เป็นโปรแกรมที่ว่าใช้ประโยชน์ได้ดีมาก และนี่คือสภาพโปรแกรมที่ว่าเมื่อมันเปิดใช้งานครั้งแรก
โย่ โย่ อะแฮ่ม สวัสดีอิอิ นี้คือเสียงจากระบบนะเออ
เออ
สวัสดี
เออ
ระบบ Tackle สี่แปด
เออ เออ
สองหก
เออ
Studio พร้อมใช้งานแล้ว
พูดมากไหมล่ะ โอเค เราจะมาแสดงตัวอย่างวิธีการอัดคลิปกันนะฮะ ว่าวิธีการอัดคลิปของผมเนี่ยฮะ มีขั้นตอนยังไง เป็นขั้นตอนที่ว่าแบบโอ้ดูมีความไฮเทคมากเลยฮะ อ่ะดูดูเบื้องต้นเนี่ยฮะ เรามีคอมทั้งหมดสองเครื่องใช่ไหม ก็จะเป็นลักษณะคล้ายแบบนี้ฮะ จออันแรกอันนี้ฮะ ก็จะเป็นสำหรับเล่นเกมนะฮะ ส่วนอันนี้ฮะก็จะเป็นจอสำหรับ โอ บี เอส นะฮะ ก็คือใช้ในการอัดกล้องนั่นเอง ซึ่งกล้องเนี่ยฮะก็จะเป็นจากกล้องเว็บแคมตัวนี้นะฮะ เป็นกล้อง บี อาร์ ไอ โอ สี่ เค ของ Logitech นะฮะ ตัวนี้ก็ใช้มาค่อนข้างยาวนานละ ก็คือใช้ในการอัดการ์ดจอ แล้วก็ใช้ในการอัดไมโครโฟนตรงนี้ด้วยเช่นกันนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นไมโครโฟน Blue Yeti อันนี้เก่าแก่มากนะฮะ ขี้ฝุ่นเยอะด้วย อย่าไปดูมันนะฮะ อายเขา และด้านขวาตรงนี้ฮะก็จะเป็น video capture card นะของ Elgato สี่ เค หกสิบ เอฟ พี เอส ก็คือบริเวณ จอตรงนี้เนี่ยฮะ อ่ะ จอตรงนี้ทำอะไรใช่ไหมฮะ ไม่ชัดอีกแล้วปึ๊บโอเคฮะ คือจอตรงเนี้ยฮะ เกิดอะไรขึ้น ตัวนี้มันก็จะแบบเออแสดงผลตามนะฮะ คือสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราต้องกดปุ่มอัดข้างล่างนี้ มาสมมุติเราจะเริ่มอัดคลิปแล้วกันฮะ สิ่งที่ผมจะต้องทำก็คือเราจะต้องกดปุ่ม start record นะฮะ ก็กดปุ่มคีย์ลัดก็ได้นะฮะ ผมกดปุ่มคีย์ลัดฟึบโอเค มันก็จะเริ่มอัดถูกต้องไหมฮะ คราวนี้พอเริ่มอัดปุ๊บเนี่ยฮะ สังเกตตรงนี้ฮะ นี่โปรแกรมของเรามันก็จะบอกว่าแบบเอ้ย record webcam นะ ก็คือตอนนี้กำลังอัดอยู่นะฮะ อัดมาแล้วกี่วินาทีก็ตามนี้ ขนาดไฟล์เท่าไหร่ก็ตามนี้นะฮะ อ่ะ แล้วก็อย่าลืมฮะ เราจะต้องอัดไอ้เจ้า capture จอตรงนี้ด้วยเช่นกันฮะ เราก็จะต้องเอาเมาส์มากดที่บริเวณตรงนี้อึ๊บกึ๊บโอเคฮะ พอเรากดอัดปุ๊บนี่เห็นป่ะฮะ มันก็จะเขียนอยู่ว่าแบบเอ้ย record เกมอยู่นะแจ๊ซึ่งพอตอนอัดเนี่ยฮะ เราก็จะต้องดูแถบกราฟเสียงด้วยเหมือนกันว่าแบบเอ้ยเสียงเนี่ยฮะ มันจะต้องแบบเออไม่แตะสีแดง คือถ้าเกิดสมมติเวลาผมพูดนะ เดี๋ยวผมเอาไมโครโฟนใกล้ๆแป๊บนึงนะฮะ ผมจะฮัลโหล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  test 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 โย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 สังเกตนะฮะว่าสีแดงของผมเนี่ยฮะจะอยู่แค่บริเวณตรงนี้เท่านั้น คือเนี่ยเห็นป่ะฮะ มันยังไงยังไงมันก็จะอยู่แค่ตรงนี้ มันจะไม่แตะด้านขวาสุด เพราะถ้าเกิดสมมติไมโครโฟนเนี่ยฮะสีแดงเนี่ยมันแตะได้ มันแตะด้านขวาสุดเนี่ยก็คือเสียงมันจะแตก ซึ่งมันจะไม่ได้คุณภาพนะฮะ โอเค แล้วสมมุตินะฮะผมอัดคลิปเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมฮะ เราก็จะกดหยุดอัดนะฮะ พอเรากดหยุดอัดปุ๊บปุ๊บนะฮะอ่ะผมกดหยุดอัดนะฮะ โปรแกรมของผมมันก็จะเริ่มทำงานเห็นป่ะฮะ move to waiting proxy encoder อ่ะ มันก็จะทำอะไรของมันเอง อันนี้ผมขี้เกียจอธิบายนะ ก็คือมันจะดำเนินการจัดเก็บไฟล์ให้เรียบร้อย โอเคป่ะฮะ ซึ่งตัวนี้ฮะผมได้ตั้งชื่อโปรเจกต์เอาไว้ว่า Tackle Test ถูกต้องไหมฮะทีมตัดต่อคือ Tackle ดังนั้นเห็นป่ะฮะมันจะมีการเปลี่ยนชื่อไฟล์ให้อัตโนมัติ คือก่อนหน้านี้เนี่ยฮะชื่อไฟล์มันก็จะเป็นลักษณะคล้ายแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยเกม สองศูนย์หนึ่งสาม อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นปัญหาโลกแตกมากนะสำหรับคนที่อัดคลิปเนี่ยคือชื่อไฟล์เนี่ยมันมันเละเทะเข้าใจไหมคือเวลาเราอัดคลิปหลายๆคลิปเนี่ยมันไปกองรวมกันในโฟลเดอร์เดียว ซึ่งโปรแกรมอันนี้เนี่ยฮะมันจะ rename ชื่อไฟล์ให้อัตโนมัติโอเคป่ะฮะแล้วมันก็ proxy ไฟล์อ่ะรอแป๊บนึงนะฮะมันกำลังแปลง แล้วพอมันแปลงเสร็จเรียบร้อยปุ๊บมันก็จะเรียกเราอีกเช่นกันฮะอ่ะเดินมาดูเดินมาดู มันรกนิดนึงนะฮะไม่ได้สร้างภาพอะไรทั้งนั้นนะฮะมีแต่ตัวนี้ที่น่ารักนี่มาดีฮะอ๋อโอเครอสักแป๊บหนึ่งนะฮะมันกำลังแปลงอยู่ ซึ่งพอมันแปลงเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันก็จะมีเสียงเผื่อบางครั้งผมนั่งอึอยู่อะไรประมาณเนี้ยมันก็จะได้แบบเออเสร็จนะนะฮะโอเค เสร็จแล้วอึ๊บ copy copy กำลัง copy อันนี้คือมัน copy ไฟล์ให้ทีมตัดต่อนะโอ้
Tackle ตอนนี้ไฟล์
เออ
Proxy ถูก render เสร็จหมดแล้วถึงเวลาที่จะ
เออ
setup โปรเจกต์ส่งให้ทีมงาน
เป็นไง โอ้โห แล้วอย่างที่บอกมันพูดลั่นบ้านจริงๆนะฮะ คือห้องนอนห้องอะไรอย่างเงี้ย คือได้ยินหมดเลย โอเค คราวนี้พอเราอัดคลิปเสร็จเรียบร้อยถูกต้องป่ะฮะ แล้ว Google เนี่ยเขาก็จะบอกว่าแบบเฮ้ย ถึงเวลา set up project ส่งให้ทีมงานใช่ไหมฮะ ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนที่นี่ฮะ เราจะต้องมานั่งเก้าอี้ตรงนี้ฮะ อ่ะ เออคือนั่งเก้าอี้อันไหนก็ได้แหละ แต่ก็คือเราจะต้องมามุมคอมพิวเตอร์ตรงนี้นะฮะ ซึ่งมันเป็นมุมที่ว่าแบบเออสำหรับ set up project เฉยๆนะฮะ แล้วก็แบบตรวจงานนิดๆหน่อยๆ เป็นไง ตุ๊กตาเยอะไหม <laughs> เอานะ ก็นี่ฮะ เป็นคอมพิวเตอร์ที่ว่าเป็นคอมจำลองนะฮะ ก็คือศัพท์ทางด้านคอมพิวเตอร์คือมันเป็นเครื่อง วี เอ็ม นั่นแหละ ซึ่งเมาส์ คีย์บอร์ด และจออันนี้เนี่ยฮะ มันถูกเชื่อมเข้ากับคอมพิวเตอร์เครื่องเล่นเกมตรงนี้โอเคป่ะฮะ นี่ฮะ มันจะถูกเชื่อมเข้ากับคอมพิวเตอร์เล่นเกมข้างบนตรงนี้ โอเค อันนี้คือคอมพิวเตอร์สำหรับเครื่องเล่นเกมนะฮะ ก็เราเพิ่งเปิดเครื่องใหม่ๆ แล้วก็เมื่อกี้เราอัดคลิปอะไรอย่างงี้มั่วๆไป ก็ตัวเนี้ยมันใช้แรมไป หนึ่งจุดแปด ถูกต้องป่ะฮะ เดี๋ยวพอเราเปิดคอมจำลองเนี่ยฮะ มันจะยืมแรมตรงเนี้ยฮะไปใช้งาน ซึ่งวิธีการเปิดคอมจำลองนั้นง่ายมากๆฮะ ผมได้ทำคีย์ลัดเอาไว้ เราแค่เพียงกด Control Alternate Shift แล้วก็ Windows เออ Control Alternate Shift W ก็คือเหมือนแบบ เอ้ย เปิด Windows หน่อยจี้อะไรเงี้ย กดปึ๊กทีเดียว โอเคป่ะฮะ พอเรากดลักษณะคล้ายแบบนี้เรียบร้อย สังเกตว่าแรมเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมา ตอนแรกแรมมันกินไปแค่หนึ่งกิกถูกต้องไหมฮะ ตอนนี้แรมมันวืดขึ้นมาข้างบนตรงนี้ แล้วก็เนี่ย ซี พี ยู มันก็จะมีการประมวลผลเห็นป่ะฮะ แถบสีเหลืองอันนี้ ถ้าเราหันกลับไปปุ๊บ ก็จะพบว่า เฮ้ย คอมพิวเตอร์เปิดแล้วนะฮะ มันเป็นคอมจำลองอย่างที่บอก ซึ่งคอมจำลองอันนี้เนี่ยฮะ เออเขาเรียกว่าแบบเรามีสองการ์ดจอเข้าใจไหม เรา forward keyboard เรา forward mouse แล้วก็ forward จอภาพตรงเนี้ยฮะไปที่การ์ดจออะไรอย่างงี้ด้วย ดังนั้นมันก็จะเหมือนแบบเฮ้ยเราได้คอมอีกหนึ่งเครื่องเลย คือคอมแบบ ลื่นอ่ะโอเคป่ะฮะเนี่ยเป็นคอมแบบเนี้ยวืดเรียกว่าเป็นคอมที่ว่ามีการ์ดจอเป็นของตัวเองแล้วกันเห็นป่ะฮะลักษณะคล้ายแบบนี้ซึ่ง Windows ไม่สามารถทำได้นะอันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าเทคโนโลยีของ เค วี เอ็ม แล้วก็ คิว อี เอ็ม ยู แล้วเราก็ forward pass through เอ่อ พี ซี ไอ Express เข้าไปเอ่อใครไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรฮะก็เอาคำพูดที่ผมพูดไปเมื่อกี้ลองไปพยายาม search Google เอาแล้วกันนะถ้าอยากรู้เทคโนโลยีของ เค วี เอ็ม แล้วใช้ คิว อี เอ็ม ยู ในการควบคุมแล้วก็ forward pass through พี ซี ไอ Express ของการ์ดจอเข้าไปซึ่งเราจะต้อง blacklist ตอนเปิดเครื่องก่อน ผมพูดอะไรออกไปเนี่ย เอาเป็นว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่ว่าแบบ อืมอนาคตก็น่าจะได้เล่นกันคือ Linux เขาก็จะแบบได้เล่นของพี่เรียนพี่เรียนก่อนชาวบ้านเขาอะนะฮะซึ่งเดี๋ยวขออนุญาต set up project แป๊บหนึ่งแล้วกันฮะเราจะกลับมากันอีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วฮะ ซึ่งวิธีการส่งไฟล์ให้ทีมงานก็ไม่ได้มีอะไรมากฮะก็คือเหมือนแบบเออเอาไฟล์โปรเจกต์เนี่ยฮะใส่เข้าไปในโฟลเดอร์ของทีมงานนะฮะซึ่งอันนี้ผมยกตัวอย่างเป็นโฟลเดอร์ตัวเองแล้วกันโอเคป่ะฮะแล้วเนื่องจากว่าอันนี้เนี่ยฮะมันเป็นเครื่อง NAS ถูกต้องป่ะฮะนี่คือเครื่อง NAS ของเราอ่าฮะทีมงานนะฮะจะมา sync ไฟล์จากเครื่องนี้อัตโนมัติเลยเออมันเป็นเครื่อง NAS ที่มันน่าเกลียดนิดนึงแหละขออภัยดู เท่ไหม เท่ไหมฝาหาย <laughs> สุดยอดไหมล่ะซึ่งภายนอกเนี่ยมันอาจจะดูไม่สวยหรูสักเท่าไหร่นะแต่ว่าภายในนี้เนี่ยฮะเป็นฮาร์ดดิสก์นะฮะแบบขั้นสูงเลยจากทางด้าน ดับเบิลยู ดี นะฮะเป็น ดับเบิลยู ดี Red โอเคป่ะมันเอาไว้ใส่สำหรับเครื่อง NAS โดยเฉพาะนะฮะก็ทาง ดับเบิลยู ดี ส่งมาให้ก็ต้องขอบคุณฮะลองย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วนะฮะผมได้ทำคลิปอัปเกรดอยู่ซึ่งทางด้าน ดับเบิลยู ดี เนี่ยฮะหรือ Western Digital เนี่ยเขาได้ส่งฮาร์ดดิสก์สิบเทราไบต์มาให้ผมทั้งหมดสามอันนะฮะก็เป็นของที่เลิศมากว่าโดยทาง Studio ตอนนี้ของผมก็ใช้ ดับเบิลยู ดี จนหมดแล้วนะฮะคือสมัยก่อนเนี่ยผมก็ใช้ฮาร์ดดิสก์ยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้ยี่ห้อนั้นหลายๆยี่ห้อถูกต้องไหมฮะแต่ว่าตอนนี้คือ ดับเบิลยู ดี อย่างเดียวแล้วเพราะว่าอะไรฮะใช้ยี่ห้ออื่นแล้วปวดหัวคือยี่ห้อ ดับเบิลยู ดี เนี่ยคือบางครั้งเนี่ยเราเพิ่มเงินอีกนิดนึงเข้าใจไหมฮะแล้วมันเป็นของที่ว่าสามารถใช้ได้แบบยาวๆโดยที่มันไม่งอแงคือยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ลองใช้ของถูกๆมาเยอะแล้วนะฮะปวดหัวมาก ดับเบิลยู ดี คือจบซึ่งเดี๋ยวผมจะทำการส่งไฟล์นะฮะพอเราส่งไฟล์เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยฮะมันก็จะมีเสียงอีกแล้วนะฮะเออ เออ ที เค จึ๊บรอแป๊บหนึ่งฮะรอมันตรวจสอบไฟล์แป๊บหนึ่งแล้วมันก็จะมีเสียงแล้วมันก็
โปรเจกต์ไฟล์ Tackle Test ได้ถูกส่งไปยัง Tackle แล้ว
นั่นแหละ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 และนี่คือบอทนะฮะมันก็จะมาลักษณะคล้ายแบบนี้พอเราส่งไฟล์อะไรเสร็จปุ๊บมันก็จะแบบเอ้ยได้ส่งไฟล์แล้วนะอะไรประมาณนี้อ่ะโปรเจกต์ชื่ออะไรทีมตัดต่อชื่ออะไรก็คือมันจะแจ้งเตือนทาง Discord ด้วยเช่นกันเป็นไงเป็นไงเจ๋งป่ะเจ๋งป่ะเจ๋งป่ะและหลังจากนั้นถัดไปฮะพอทีมงานตัดต่อคลิปเสร็จเรียบร้อยเนี่ยฮะแล้วพอเขาส่งงานเนี่ยฮะมันก็จะมีการแจ้งเตือนอีกเช่นกันวิธีการส่งไฟล์ของทีมงานนั้นง่ายมากๆฮะก็แค่ให้เขา zip ไฟล์แล้วก็ใส่เอาไว้ในโฟลเดอร์นี้ลักษณะคล้ายแบบนี้โอเคป่ะฮะ
Tackle ตอนนี้
เออ
Tackle ได้ส่งไฟล์งานโปรเจกต์ Tackle Test มาแล้ว ไปตรวจสอบด้วยล่ะ
มันก็จะบอกว่าแบบเอ้ยทีมงานแบบส่งไฟล์มาแล้วแล้วเพลงมันก็จะเปิดลักษณะคล้ายแบบนี้ สนุกไหมล่ะตัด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  วี แอล ซี นั่นแหละโปรแกรมนี้เลย และหลังจากที่ทีมงานตัดต่อเนี่ยฮะได้ส่งไฟล์โปรเจกต์มาเรียบร้อยแล้วถูกต้องป่ะฮะขั้นตอนต่อไปก็คือการ render คลิปนั่นเอง ซึ่งบางครั้งเนี่ยฮะในวันวันหนึ่งเนี่ยผม render คลิปหลายคลิปเข้าใจไหมฮะซึ่งผมก็แบบเอ้ยมันแปลงคลิปเสร็จแล้วหรือยังมันแปลงเสร็จแล้วหรือยังอะไรเงี้ยก็มันก็ต้องมานั่งดูใช่ไหมฮะเสียเวลา ผมก็เลยเอามาใส่ไว้ใน Google อีกเช่นกันนะฮะเป็นระบบพี่เลนบอกแล้ว ซึ่งมันจะพูดชื่อออกมาด้วยว่าตอนนี้เนี่ยฮะกำลังแปลงคลิปอะไรอยู่ และในขณะเดียวกันเนี่ยอันไหนที่คลิปแปลงเสร็จแล้วมันก็จะพูดชื่อออกมาด้วยเช่นกัน ซึ่งผมก็คงไม่ render คลิปนะเพราะว่าขี้เกียจนะฮะเอาเป็นว่ามันสามารถพูดชื่อได้เลยว่าเอ้ยตอนนี้กำลังแปลงคลิปอะไรอยู่ แล้วก็ เอ่ออันไหนที่แปลงเสร็จแล้วมันก็จะพูดชื่อออกมานะฮะแล้วขั้นตอนต่อไปฮะพอเราทำคลิปเสร็จเรียบร้อยเนี่ยฮะผมก็จะบีบอัดไฟล์ทั้งหมดวุบเก็บเอาไว้นะฮะเป็นไฟล์ zip นะฮะไฟล์ไฟล์หนึ่งโอเค แล้วคราวนี้พอเวลาเราอัดคลิปอะไรเสร็จเนี่ยฮะผมก็จะบีบอัดไฟล์ให้เป็นไฟล์ไฟล์เดียวถูกต้องไหมฮะก็พิมพ์คำสั่งแบบนี้ได้เลยฮะแล้วมันก็จะเริ่มบีบอัดไฟล์ฟึบฟึบนะฮะ อ่าโอเคฮะ
ระบบกำลังดำเนินการบีบอัดไฟล์โปรเจกต์มาริโอ โอ ดี วาย สิบ
อ่ะมันก็จะพูดลักษณะคล้ายแบบนี้ว่าแบบเอ้ยกำลังบีบอัดไฟล์อยู่นะ แล้วพอมันบีบอัดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยครับผมก็โยนลงเข้า Google Drive เก็บตามปกติ และนี่คือคลิปหนึ่งคลิปนะฮะก็มีขั้นตอนลักษณะประมาณนี้เป็นไงดูตื่นเต้นมีความอลังการซับซ้อนเหลือเกินไหมฮะคือเอาจริงฮะถ้าเกิดเราทำคลิปเนี่ยไม่ต้องมานั่งซับซ้อนแบบนี้ก็ได้แต่คือเข้าใจไหมว่าคลิปเนี่ยฮะมันมีขนาดที่ใหญ่ แล้วพอดีแบบมีทีมตัดต่อใช่ไหมฮะแบบต้องทำงานเป็นทีมโยนงานกันไปโยนงานกันมาอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วคลิปเนี่ยมันมีความชัดระดับ สี่ เค หกสิบ เอฟ พี เอส คือไฟล์เนี่ยมันมีขนาดที่ใหญ่มากๆ ดังนั้น ระบบมันก็เลยจะต้องแบบเออเยอะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยจริง ๆ แล้วเนี่ยฮะเวลาเราทำคลิปเนี่ยคือจริง ๆ แล้วใช้คอมเครื่องเดียวได้ไหมมันก็ได้แต่เข้าใจไหมมันก็จะเหมือนแบบเออต้องมานั่งตัดต่อต้องมานั่งแปลงแปลงเสร็จแล้วเออมันแปลงเสร็จหรือยังก็ต้องแบบคอยเดินมาดูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอันนี้คือแบบมันเรียกว่า workflow โอเคป่ะฮะ คำว่า workflow หรือ production line ก็นั่นแหละฮะคือมันแบบเราเริ่มอัดคลิปเสร็จปุ๊บขั้นตอนต่อไปคืออะไร มาขั้นตอนนี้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 สังเกตไหมว่ามันจะวิ่งเป็นเส้นวืดไปในทิศทางเดียวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมไม่ต้องมานั่งทำอะไรแบบซับซ้อนเครื่องคอมเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่เราจะต้องทำคือเอาใช่ป่ะสิ่งที่เราจะต้องทำคืออะไร เราก็แค่อัดคลิปใช่ไหมฮะพออัดคลิปเสร็จปุ๊บมันก็ไปโยนไฟล์จัดเก็บฟึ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 บอะไรให้อัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องมานั่งทำอะไรพวกเนี้ยมันเป็นขั้นตอนที่เสียเวลาอย่างนี้ไงมันเกิดจากโปรแกรมเล็กๆโง่ๆนะฮะจนตอนนี้เนี่ยฮะมันทำอะไรได้เยอะมากๆแม้กระทั่งเปิดวิทยุแล้วก็ปิดไฟ ปึ๊บ คิดสภาพดิขี้เกียจขนาดนี้เนี่ยและไอ้เจ้าคอม Windows สิบเอ็ด จำลองอันนี้เนี่ยฮะก็คือผมได้ใส่เป็น ดับเบิลยู ดี Black เอ็ม ทู นะฮะก็คือให้คอมจำลองอันนี้เนี่ยฮะใช้ เอ็ม ทู ไปเลยหนึ่งอันเต็มๆ ซึ่งหน้าตามันก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะฮะก็ เอ็ม ทู อะเนาะก็แบบรู้อยู่แหละก็คือแบบเป็นมันมัน เอ็ม ทู มันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้อันนี้ผมซูมภาพให้เห็นเฉยๆฮะก็คือจริงๆแล้วมันเป็นแบบเล็กๆแค่นี้นะฮะเห็นเล็กๆอย่างนี้แต่ว่ามันทรงพลังมากมันเร็วนะฮะสามารถเขียนเอ่อได้เขียนอ่านไม่รู้ดิประมาณ สองพัน ถึง สามพัน เมกะไบต์ต่อวินาทีมันก็คือแบบเร็วมากๆนะฮะเร็วกว่า เอส เอส ดี ที่เป็นแบบ SATA ทั่วไปเร็วกว่าแบบ Hard Disk ทั่วไปด้วยเช่นกัน คืออันนี้คือแบบ the best of everything นะฮะจิงกระเบลกระแดะมาก นั่นแหละฮะ ผมให้ไอ้เจ้าคอมจำลองเนี่ยฮะใช้พื้นที่ทั้งหมดวืดในนี้ไปเลย อันนี้ใครไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะฮะ ก็คือ ดับเบิลยู ดี Black เนี่ยฮะสองร้อยห้าสิบกิกใช่ไหมฮะ ที่เป็น เอ็ม ทู ก็ NVMe อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ พื้นที่เท่านี้ใช่ป่ะฮะ ก็คือ forward โยนเข้าไปปึ้งทั้งอันเลยนะฮะ ก็คืออันนี้คือคอมจำลอง คือให้มันใช้ฮาร์ดดิสก์ทั้งก้อนนะฮะ ฮาร์ดดิสก์แมวอะไรล่ะ เอส เอส ดี ให้มันใช้ เอส เอส ดี ทั้งก้อนไปเลย ซึ่งไอ้เจ้า ดับเบิลยู ดี อันนี้ผมก็ซื้อมาจากงาน Commart นั่นแหละฮะ มันมันมันถูกดีอย่างงี้ไงฮะ ซึ่งพอเราใส่ ดับเบิลยู ดี Black เข้าไปปุ๊บเนี่ยฮะ ก็คือเราสามารถทำงานตัดต่อแบบได้แบบปกติเลย คือลื่นมากนะฮะ เหมือนคอมปกติเลย ทางด้าน W
ระบบได้บีบอัดไฟล์โปรเจกต์มาริโอโอดี้ลบสิบเสร็จแล้ว
เออโอเค <laughs> บีบอัดไฟล์เสร็จพอดี คือกำลังจะมาอธิบายเรื่องเอ่อฮาร์ดดิสก์กับ เอส เอส ดี แล้วกันฮะ ทางด้าน ดับเบิลยู ดี เนี่ย มันก็จะมี ดับเบิลยู ดี Green ใช่ไหมฮะ ซึ่ง ดับเบิลยู ดี Green เนี่ยฮะ มันก็จะเป็นแบบราคาถูกราคาย่อมเยานะฮะ ส่วนประสิทธิภาพก็จะเป็นแบบตามราคานะฮะ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมจะไม่ได้ใช้ ดับเบิลยู ดี Green ถามว่า Studio ของผมเนี่ยใช้ไหม ก็ใช้เหมือนกัน ใช้สำหรับ Computer ที่ว่าแบบชาติหนึ่งเปิดทีอะไรประมาณเนี้ยนะฮะ ซึ่งไอ้เจ้า ดับเบิลยู ดี Green เนี่ยเออราคาเท่านี้นะฮะ ความเร็วมันก็จะได้แบบสมกับราคา แต่แต่แต่เมื่อเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นเนี่ย อันนี้เขาเขาไม่ได้จ้างให้พูดนะ อันนี้จากประสบการณ์ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เอส เอส ดี เนี่ยผมก็ใช้มาหลายยี่ห้อเหมือนกัน สมัยก่อนเห็นแก่ของถูกเข้าใจป่ะฮะ พอใช้ เอส เอส ดี แบบถูกเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยมันจะเร็วมาก แต่ช่วงหลังๆเนี่ยมันจะลิงหลอกเจ้าสำหรับยี่ห้ออื่นนะ แต่ถ้าเป็น ดับเบิลยู ดี Green อะไรเงี้ย คือความเร็วเนี่ยมันเสมอต้นเสมอปลายมาก แล้วมันใช้ได้ตั้งแต่ต้นจนจบ ผมจะไม่พูดยี่ห้อแล้วกันนะฮะว่ายี่ห้ออะไรมันทำพิษกับผมบ้างทำมาหลายยี่ห้อมากนะฮะพวก เอส เอส ดี ราคาถูก โดนมาหลายยี่ห้อมาก แล้วมันก็ทุเรศเหมือนกันทุกยี่ห้อนะฮะ สรุปแล้วผมก็ต้องกลับมา ดับเบิลยู ดี นั่นแหละ อ่ะจบเรื่อง ดับเบิลยู ดี Green ดับเบิลยู ดี ดับเบิลยู ดี Green คือเน้นราคาถูก โอเคป่ะฮะ แต่ส่วนตัวของผมเนี่ยผมจะใช้ ดับเบิลยู ดี Blue นะ ซึ่ง ดับเบิลยู ดี Blue เนี่ย โอ้ มันใช้ได้ยาวนานนะ ประมาณ คือ คือผมใช้ฮาร์ดดิสก์และ เอส เอส ดี แบบหนักหน่วงใช่ไหมฮะ ดับเบิลยู ดี Blue เนี่ย ผมเอาไปใช้ใส่ในเซิร์ฟเวอร์ ขอโทษแล้วกัน เอาไปใส่ในเซิร์ฟเวอร์ อยู่ได้เป็น ห้า ปี ยังไม่พังเลยนะฮะ เปิดมา ยี่สิบสี่ ปีด้วยเช่นกัน ยี่สิบสี่ ปี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โอ้โห ยี่สิบสี่ ปี แก่ขนาด อ่ะ ดับเบิลยู ดี Blue ก็คือแบบใช้งานทั่วๆไป ประสิทธิภาพโอเค เลิศ แต่ถ้าเกิดอยากประสิทธิภาพเลิศที่สุดเนี่ย ก็ต้อง ดับเบิลยู ดี Black ก็คือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดจากทางด้าน ดับเบิลยู ดี ซึ่งไอ้เจ้า ดับเบิลยู ดี Black ผมก็ได้เอามาใส่ในคอมจำลองอันนี้นั่นแหละ โอเค จบ แหม อธิบายได้ความรู้เยอะเหมือนกันนะ และเพื่อเป็นการเปรียบเทียบ เอส เอส ดี ให้เห็นนะฮะ ระหว่าง ดับเบิลยู ดี Green นะฮะ แล้วก็ ดับเบิลยู ดี Black ดับเบิลยู ดี Black เนี่ยฮะ มันเร็วขนาดไหน เราจะมาพิสูจน์ให้ดูกันนะฮะ มาเปรียบเทียบเวลาเลยฮะ ดีดนิ้ว ซึ่งผลการทดสอบอันนี้ก็ทดสอบให้ดูแบบลวกๆกันแหละ มันเปรียบเทียบโดยตรงไม่ได้อยู่แล้วฮะ เพราะว่าอะไรอ่ะ อันนึง Windows สิบ อันนึง Windows สิบเอ็ด คือมันคนละอย่างกัน ดังนั้นมันอาจจะเปรียบเทียบได้ไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะ แต่ก็จะได้เห็นว่า ดับเบิลยู ดี Black มันมันมันเร็วกว่าจริงๆ ถ้าเกิดสมมุติมีตังค์จริงๆอะนะฮะ ก็ ดับเบิลยู ดี Black ไปเลยนะฮะ คือจ่ายเร็วจบแล้วก็มีความสุขมากนะฮะ ส่วน ดับเบิลยู ดี Blue ก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรขนาดนั้น ดับเบิลยู ดี Blue นี่ก็แบบใช้ได้อยู่นะฮะ ประมาณเท่าไหร่อะเครื่องบางหลาย ๆ เครื่องผมก็ใช้ ดับเบิลยู ดี Blue อยู่เหมือนกัน ไม่ได้ใช้ ดับเบิลยู ดี Black เพราะว่าขี้เกียจเสียตังค์ <laughs> คือคือคือ ดับเบิลยู ดี Black ก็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 มีนั่นแหละฮะ จริง ๆ แล้ว มีฮาร์ดดิสก์ ดับเบิลยู ดี Black อีกเหมือนกัน ซึ่งผมยังไม่ได้พูด ซึ่งเดี๋ยวค่อยมาพูดกันในคลิปถัดๆไปแล้วกัน และทั้งหมดนี้ฮะคือคลิปพาทัวร์ Studio Tackle สี่แปดสองหก นะฮะ ก็เป็น Vlog อีกหนึ่ง Vlog นะฮะ ก็ถ้าคลิปนี้ใครดูจบ หรือมีคำถามอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์บริเวณด้านล่างแล้วกันนะฮะ ถ้าว่างก็จะมาตอบนะฮะ คลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะ ผมขอกลับปิดคลิปนี้ก่อนเลยแล้วกัน ขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ใน Vlog คลิปคลิปถัดไปฮะ แน่นอนเรื่อง Vlog Studio แห่งนี้ยังพูดได้อีกยาวนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายถ้าชอบ Vlog พาทัวร์ Studio แห่งนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจทุกคลิปด้วยนะ ถ้าคลิปไม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย